อุ้ยพี่ตรงที่ไหนอ่ะบรรยากาศดีอ่ะหนูชอบ
นี่เดี๋ยววันนี้พี่พาหนูมา กินอาหารกันเต็มที่อยากสั่งอะไรสั่งอะไรแพงๆสั่งให้หมดค่าใช้จ่ายทั้งหมดหนูออก
อ้าวพี่ไม่เลี้ยงหนูเหรอ
อันนี้พูดให้ตลกโปกฮาแต่จริงๆพี่พาหนูมาเลี้ยงไงพี่ก็ต้องจ่ายอยู่แล้ว
โอ้ยพี่น่ารักอ่ะ
ใครเขาก็บอกพี่อย่างนี้ทั้งนั้นแหละแต่ใจพี่อยู่กับเธอคนเดียว
พี่ตรงน่ารักอ่ะ
อืม
ตาเขา
ไอ้น้อง ไอ้น้องเอาให้สั่งก่อนแล้วค่อยมาเจอพี่แล้วกัน
เราเป็นโครงพี่
นี่เมาไหมเนี่ย
นี่ฉันถามคุณสองคนเนี่ยคุณเมาหรือเปล่าเนี่ยฮะคุณมานั่งอย่างนี้ได้ยังไงอะฮะนี่พวกเธอดูแลงานยังไงเนี่ยฮะ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วให้ใครมานั่งอย่างเงี้ยนี่น้องถ้าอยากจะเล่นขึ้นฝั่งไปเล่นบนฝั่งนู่น
พี่ตรงใครอ่ะ
นะ
ฮะ
ใครอ่ะ
อ๋อพี่รู้จักกันน่ะแล้ว
ทำไมเขาไม่ยืนเฉยๆอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเซช้าๆดูกูตามไม่ทันแต่ให้เป็นทิศเป็นทางมึงเทมั่วหมดเลยอะ
อ๋อ
ผม
น้อง
ฮะ
เป็นใครคะเนี่ย ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ให้มันเป็นจังหวะนิดนึง
อ๋อโอเค
มันไม่พร้อมเออ
โอเคเอาเป็นจังหวะจังหวะนะโอเค
ออฟบิทออฟบิท
น้องคะขา เป็นใครคะ มานั่งนี่ ได้ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องหัวเราะกับสิ่งที่พวกคุณทำไปเนี่ย นี่อะไรกันเนี่ย
พี่จะบอกให้นะว่าตรงนี้สองที่นี้บริเวณนี้คนไม่ใช่เจ้าของงานนั่งไม่ได้ลุกค่ะ
ถ้าผมพูดแล้วคุณจะตกใจกันนะอย่าขนลุกกันนะ
ใครอ่ะ
ผมเนี่ยตรงๆ
โธ่ พี่เป็นคนตรงๆน้องพูดมาเลยไม่ต้องอ้อมค้อม
เนี่ยผมตรงๆ
ตรงๆบ้าสิวปูขนาดนี้
ผมแต่งเอฟเฟกต์มา
ถ่ายละครเหรอ
ถ่ายละครเสร็จแล้วก็รีบมาเลย
เรื่องอะไร
เรื่องเรื่องของผมเนี่ยคุณไม่ต้องมายุ่งหรอก
น้องถ้าตรงๆจริงๆเนี่ยต้องมีกล้ามต้องมีซิกแพคนะคะ
เปิดเปิดแล้วจบไหม
ไหน
เนาะเผลอนอนตะแคงเบี้ยวไปซะแล้ว กล้ามผมมันนิ่ม
เนื้อพี่เลยกระดุมหมดเลยอ่ะ
โอ้ ตรงๆจริงๆด้วย
คุณเป็นทีม organize ที่คุยกับผมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้นอันดับแรกคุณไปเอาเบียร์มาสองขวด
คุณตรงๆไอ้ตรงนั้นเบียร์ฉันจัดไปเรียบร้อยแล้ว
ผมอยากไงผมเอาเขาก่อนเลย
ที่โซนผมสมัยดิฉันเตรียมไว้หมดแล้วคุณตรงๆว่าจะเป็นดอกไม้ช่อใหญ่ๆอาหงอาหารการกินนี่ดอกไม้นี่ฉันอุตส่าห์ไปเหมาที่ปากท่อมาเลยนะ
เออ
ปากคลอง
ปากคลองนั่นแหละอาหารการกินที่จะเซอร์ไพรส์เรียบร้อย
แล้วก็ไอ้ไก่ง่วงอะไรเนี่ย
ไก่ง่วงไก่งวงไก่งวงไก่งวงเนี่ยดิฉันติด ต่อให้เรียบร้อยค่ะ
ผู้ผู้
พลุราคาเจ็ดล้านดิฉันเตรียมมาเรียบร้อยค่ะคุณตรงตรง
เอาเก็บไปให้หมด
เอาทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมฮะ
เออ
มันได้ยินหมดแล้วแหละ
เอ้ย
เอ้า
ไม่ได้ยิน
โอ้พี่ตรงทำให้หนูเหรอ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
จริงเหรอหนูอยากเห็นหน้า
ทำให้ กูไปบอกซะก่อนแล้วไม่เซอร์ไพรส์ดิ
เอ้าไม่เซอร์ไพรส์ยังไงที่เราพูดน่ะเขาเห็นหรือยัง
ยังไม่เห็นหนูอยากเห็นนะพี่ตรง
เห็นผู้ยัง
ยังไม่เคยเห็นเลย
เห็นเค้กยัง
ยังไม่เคยเห็นเลย
เห็นของขวัญยัง
ยังหนูอยากได้อะพี่ตรง
อ่ะโอเคถ้างั้นผม confirm เหมือนเดิม
เรียบร้อยของขวัญดอกมงดอกไม้ผู้เพออลังการ
แล้วอ่าคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตของใครวันนี้คุณได้คิวเขาเปล่าคุณนุ้ยอ่ะ
ได้คิวคุณนุ้ยมา
โอ้โหดีเลย
คุณนุ้ยนุ้ยเต่าตุ้ย
นุ้ยเต่าตุ้ย
กูแข่งปลาเต่าเต้ย
คุณคุณ
ไม่ใช่ไม่ใช่เต่าตุ้ยนุ้ย
เต่าตุ้ยนุ้ย
เอาเข้ามาด้วยเหรอ
มาค่ะ
ผมคิดว่างานเขาจะยุ่งนะเนี่ย
อุ้ยแต่วงนี้ก็ดีนะเขาอุปกรณ์มาเองเลย
จากไหนฮะ
ฮะ
พี เอส Studio บ้านหม้อ
โหสุดยอดเลย
ใช่ค่ะอาหารทะเลจากอุดมซีฟู้ด
ใช่
จริงเหรอ
จริงค่ะ
ไม่เอาไม่เอาร้านนั้นสกปรกอะผมไม่ชอบกิน
เดี๋ยวผมล้างให้เดี๋ยวล้างให้สั่งให้เขาล้างให้แล้วฮะ
ฮะ วันนั้นกำลังกินกินอยู่ไปไปนั่งกินกับน้องเนี่ยโอ้โหหมาสามสี่ตัวกระโดดขึ้นโต๊ะมากินอาหารผมอะนี่เจ้าของร้านไม่ดูเลยอะ
เอาแล้วคุณเห็นหมากินแล้วคุณทำยังไงอะคะ
ผมก็แย่งหมากินเลยฮะ
คุณเนี่ยตลกตลอดเลย
เออ
เซอร์ไพรส์อะไรก่อนเซอร์ไพรส์อะไรก่อน
ของขวัญเอาออเดิร์ฟมาก่อนดีกว่า
ไปเอาไก่งวงมาสิ
โอเค
ไก่งวงอะไปจัดให้คุณตรงๆ
นี่ตาตา
ได้เลยเจ๊
คุณพร้อมทำงานไหมตาลอยๆง่วงไหมเนี่ย
ผมพร้อมตลอดเวลาครับผม
อ๋อ
เอาเป็นไก่มา
ไก่งวงไง
ไก่
โอเคโอเค
ไปเอามาเร็วๆ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ไม่ต้องห่วงนะครับโอ้ยน้องเบสลูก
ได้
อืมค่ะ
ได้ทุกอย่างตามสั่งเลยครับ
นี
โอ่้ย โอ้ยพี่ตรงตัวใหญ่อะหนูชอบหนูชอบกินไก่อะ
นี่ตัวใหญ่ๆเลย เออ ไก่งวงอ่ะ
ทำไมมันตัวเท่านี้
ไอ้น้องแล้ว ตัวนั้นอะไรอ่ะ
เป็นฝาหลอก
ไม่มีไก่งวงค่ะมีแต่ไก่ง่วงค่ะ
อ๋อ
อ๋อเง่วงเล่นตอนนี้
เขาง่วงไปแล้วนะเขาง่วงไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะ
โทษทีโทษที อ๋อมาเล่นตอนนี้พี่ก็ลืมไป
อ๋อ
พี่ตรงทำไมมันไม่ตัวใหญ่อะ
อ๋อเขาอาจจะให้เราเนี่ยกินเมนูอื่นด้วยเดี๋ยวเราจะอิ่มซะก่อนไง
ใช่ค่ะ
เออ
ลองทานได้เลยครับลองทานได้เลย
แก่แล้ว
มันเหนียวนิดนึง
ลองป้อนด
ตรงตรง
หนูอยากูกินแล้ว
แป๊บนึงนะ
ตรงกูตรง
เออ ผมว่า
คุณตอง
ครับเอางี้แล้วกันฮะถ้ามันทานยากเดี๋ยวผมไปร้านปลาหมึกให้ร้านปลาหมึกบดให้ก่อน
เออเออโอ้โหนี่
เอาเอาเอายาวฮะเอายาวฮะ
ไก่คุณต่อยยังไม่สะเทือนอะไรเลยนะ
เดี๋ยวเอาไปบดแบบยาวๆให้นะฮะได้ได้ทานแปลกๆก็ได้ครับได้ครับ
อ่าได้ได้ได้โอเคโอเคโอเค
เอางี้แล้วกัน
เอาอะไรเซอร์ไพรส์
ถือว่าเซอร์ไพรส์ดอกไม้อะ
ออเดอร์ไปก่อน
เออ
ได้ครับพี่เดี๋ยวผมไป
นี่อันนี้มือดอกไม้ฉมังมากเลยเรื่องไอ้กับมือค่ะ
นี่นี่พี่เนี่ยตั้งใจ
นี่
มาแล้ว
พี่ไว้ใจทีมนี้มาก
เซอร์ไพรส์เขาเลย
ทีมนี้เนี่ยถือว่าเป็นทีม
โอ้ยพี่ให้ดอกไม้หนูเหรอ
อ่าถูกต้อง
โอ
พี่เนี่ย้นะตั้งใจเอามาให้เลยแล้ว
ย หนูเขินน่ะ
มันจะเป็นดอกไม้ที่สวยที่สุดนะ
หนูเขินน่
อ่า นี่แล้วถือไว้ขึ้นบันไดซ้ายลงบันไดขวารับของชำร่วย
พี่ทำไมเป็นดอก
คุณจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมล่ะคะ
ทำไมมันเป็นดอกนี้อ่ะพี่ตอง
นี่มันดอกไม้จันทร์
อ้าว ก็
ไม่ไม่
ดอกไม้จันทร์นี่มันวันอะไรครับนี่มันกลางคืนเราจะให้ผู้หญิงต้องให้เห็นแสงจันทร์ให้เขารู้สึกอยู่กับแสงจันทร์ตลอดเวลา
โอ้โหไม่แบบแบบนี้มันไม่ไหวหรอกคุณ
นี่คุณฉลุยคุณทำอะไรเนี่ยฮะ
ก็ซื้อตามวันไงพอดีไปซื้อวันจันทร์คิดว่าเป็น
นี่ไงพี่ตองมีดอกกุหลาบสักอันหนึ่งเนี่ย
นี่ไงนี่แหละครับนี่แหละอันนี้อันนี้ไม่เอาเอาเอาโน้ต
เห็นไหม
อันนี้เราซ่อนไว้ฮะ
คุณเอามาพุ่งเบลเลอร์แต่เอาดอกนี้มาดอกเดียว
เซอร์ไพรส์
ได้ดอกไม้แล้วก็ต้องมี
อะไรฮะ
เค้ก
ขนมเค้ก
ร้อยยี่สิบห้าปอนด์ค่ะ
แล้วเขาชกชกเมื่อไหร่เนี่ย
ต่อยพวกนี้สิ ไม่ใช่รถถังจิตเมืองนนท์
เอ้ยเดี๋ยว เราจะเอาเข้ามาได้เหรอฮะหลังคามันมันจะเตี้ยไปหน่อย
เออ
ซ้อนกันเนี่ยเลี้ยงสิบสองชั้นเลย
โอ้เอามาเลยเอามาเลยมาเลย
เค้กอย่างดีเลยครับผม
เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลยคุณเตรียมเซอร์ไพรส์บอกแฟนคุณแล้วตื่นเต้นน้ำตาไหลแน่ฮะ
ถือว่าไม่เป็นไร
น่ารักอ่ะ
กินไม่หมดเดี๋ยวเราก็ฝากคนในหมู่บ้านอ่าใช่
พี่ทำให้หนูหรอ น่ารักอ่ะ
ใช่สิบสองชั้นเลยนะ นี่เป็น เฮ้ย
อันนี้อะไรอ่ะพี่ตองคืออะไรเนี่ย
ไหนบอกสิบสองชั้นไง
ช็อต ของนี่ช็อตทุกอันเลย
ไหนบอกสิบสองชั้น
ก็สิบสองชั้นนะฮะ
นี่ไงเนี่ยเดี๋ยวดูดิ
คุณนับก่อนนี่ครับ
มีกี่อันมีกี่ชั้น
หนึ่งสอง
นับก่อนนะ
สองสาม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สิบสิบเอ็ดก็สิบสอง
สิบสองชั้น
ครับ
สิบสองชั้นถ้า
ไหมคะ
แต่ว่า
ดูอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่เป็นชั้น
อืม
แล้วถ้าคุณเอามาต่อกันล่ะอ่าแล้วคุณเอามาต่อกันอย่างนี้ล่ะอ่ะ
ต่อกันละครับ นี่แหละครับ
นี่ฮะ
อ๋ออันนี้ก็
ผมยกมาไม่ได้เดี๋ยวหล่น
ครับผมมันต้อง ไม่ได้มันมายกส่งเลยมาติดหลังคาผมต้องล่งเรียงมาอย่างนี้ก่อน
อ่า อ๋อ
งั้นมาติดหลังคาฮะ งั้นมันจะทานไม่ได้นะครับผม
อ๋อ อ๋ออันนี้อ๋ออันนี้หนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้น
ครับผม
อ๋ออันนี้ห้าชั้นใช่ไหมฮะเหลืออีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ใช่ครับ
เจ็ด
เหลืออีกเจ็ดชั้นผมเก็บเจ็ดชั้นไว้อีกห้าชั้นเนี่ยคุณเอาไปให้พ่อคุณแดกเลยครับอันนี้ นี่มันจะบ้าหรือเปล่าผมก็คิดว่าเค้กก้อนใหญ่ๆสิบสองชั้น
โอ้ถ้าต่อกันมันเข้าเรือไม่ได้นะฮะติดหลังคา
เออคุณจะบ้าหรือเปล่าคุณรั่วหรือเปล่าเนี่ย
ทำไงดีอะเจ๊
พี่ตองหนูจะได้กินอะไรไหมเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเขาดูดิ organize เนี่ยทำแบบนี้อย่างเงี้ย
เอาแบบว่าเป็นแบบว่าเซอร์ไพรส์ทีเด็ดเลยดีกว่า
จริงๆอ๋อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วใช่ไหม
ที่ผมสั่งไว้อะ
ที่คุณสั่งเอาไว้ไงคะ
อะไรอ่ะพี่ตอง
เอ้ยเป็น gift voucher
อ้าวนี่ gift voucher
gift voucher
ที่คุณสั่งให้ทีมงานเราไปเฟ้นหาเลยค่ะ ทุกผมมาประเทศไหนมาค่ะ
ทีมคุณนี่เก็บรายละเอียด ผมดีมากนะครับ
ใช่ค่ะ
ผมเนี่ยถือว่า มันมันอย่างอื่นก็ผมว่าหายถั่วๆกันไปแล้วกันคนเรามาผิดพลาดกันได้
ใช่ อะค่ะ
ครับ ทำไมมึงท้อง่ายนะ มึงก็ให้ก็ให้แกะเลยจ้าแกะเลย
อะไรอ่ะพี่ตอง
แกะดูเลยค่ะ
แกะเลยจ้านี่พี่เตรียมมาให้นะนะ
พี่ตองแกะตรงนี้ให้หนูหน่อย
อะไรนะ
แกะให้หนูหน่อยหนูแกะไม่ออก
ไหน อ่า
อะไรอ่ะ
น
ขี่อแต่งงานเลยค่ะ
น่ารักอ่ะพี่น่ารักอ่ะ
อ่าเซอร์ไพรส์
ตกใจแน่เลยอ่ะ
นี่อ่า gift voucher
ว้า
นี่มาเป็นพรวนมาเป็นตับ
หนูชอบอ่ะ
อยากไปไหนก็ไปได้เลย
โอ๊ยหนูได้ไปกับพี่ใช่ไหม
ไปกับพี่สองคน
พี่จะพาหนูไปใช่ไหม
ใช่เลยเราได้ตั๋ว ตั๋วรถ
พี่น่ารัก
เมล์ อะไรเนี่ย
ช็อตทุกของเลยช่วงโควิด
ฮะ
นั่งฟรีตลอดชีวิต
นี่ของมึงสี่ห้าชิ้นกูปวดคอหมดแล้วเนี่ย
นี่ค่ะนี่เห็นไหมเก้าเจ็ดนนทบุรีโรงพยาบาลสองค่ะ
นี่นี่ที่เราจะไปทำบุญกันไงหนูเออ อันนี้สายแปดซื้อดอกไม้สะพานพุทธ ได้หมดเลยเนี่ยเส้น
พี่จะไปกับหนูใช่ไหม
นี่ไปกับหนู
ได้หนูไปทุกที่เลยถ้ามีพี่ตรงอ่ะ
โอ้ยมึงนี่ก็ชอบทุกอันเลยนะ
คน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 รักอ่ะ
เออ
ถึงเวลาแล้วนะคะ
สำคัญละ
ถึงเวลาแล้วนะคะ
ถึงเวลาแล้ว
ใช่ค่ะ
big surprise นี่ยังมี big อะไรกว่าตั๋วรถเมล์นะครับเนี่ย
เป็นสิ่งที่คุณแบบว่าต้องการให้มันดูอลังการ
ใช่ฮะ
สว่างสว่างทั้งท้องฟ้า
ใช่ค่ะ
ที่ผมสั่งเอาไว้ว่าผมอยากได้พลุสว่างไสว ในเวลาเที่ยงคืน
คุณเห็นสุพรรณบุรีไหมคะ
อะไรนะ
ที่พูดแบบอลังการสุพรรณบุรีเคยเห็นไหมคะ
อ่ะเคยเคย
ผู้อลังการอันนี้อลังการกว่าค่ะ
จริงหรือเปล่า
พี่พี่ตรงให้น้องเขาหันไปทางนู้นก่อนได้ไหม
จริงค่ะ
ฮะ
แล้วพวกผมบอกเซอร์ไพรส์แล้วหันมาพอดีเลย
อ่าหนูหันหนูหันไปก่อนหนูหันไปข้างหลัง
ฮะ หนูหันไปไหน
หนูหันไปฝั่งนู้นแต่พอพี่บอกว่า
แล้วพี่หันกับหนูไหม
หันหันพี่หัน
พร้อม
พี่หันกับหนู
พี่หันกับหนูนะ
พร้อมหันมาพร้อมกันเลยครับ
อ่าเดี๋ยวพอเซอร์ไพรส์แล้วหนูก็ หัน
หันมา
หันกลับมา
มาเลยนะเออ
โอเค
หนึ่งสองสาม
สองสาม
หนึ่งสองสามเซอร์ไพร
สองสามเซอร์ไพรส์
ส์ เซอร์ไพร
เซอร์ไพรส์
ส์
เจ็ดล้านกว่า
ดูสินู่นลอยยังไม่ตกเลย
โอ้ยดูสิกล้องหูจ้ะ
หลบหลบหน่อยเดี๋ยวกะลาโดนหัว
เอาไปจุดต่อที่บ้านไหม
อืม ถามจริงไงพวกมึงทำมากี่งานแล้วเนี่ย
ฮะ
มึงทำกันมากี่งานแล้วเนี่ย
ฮะ
มึงทำกันมากี่งานเป็นไรอ่ะ
โอ้ยผู้มันดังมันโอ้ยหูฮะ
หู หูจะแตก
ยังกับใครบีบใครเหามันดังตรงไหนเนี่ย
อ้าวไอสัตว์เนี่ยอะไรเนี่ย
<laughs>
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ